สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขาย ford สาขาพระประแดงและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่น ford สุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรุ่น XL Plus นะครับ เป็นตัวกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นออกรถพิเศษเลยนะครับ ออกรถเนี่ยแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าด้วยแคมเปญออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันแบบคันนี้ หน้าตาและความสวยงามจะเป็นยังไง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับ คันนี้จะเป็นรถกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ รุ่น XL Plus ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 699,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซี 170 แรงม้านะครับ 6 สปีด ด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวอักษร ford นะครับ สีดำขอบแดง ตัวอักษร ford คันนี้ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ พื้นหลังก็จะมีช่องระบายอากาศค่อนข้างใหญ่เลยนะครับทำให้อากาศเข้าห้องเผาไหม้ได้ค่อนข้างเยอะ เครื่องยนต์จะได้ทำงานได้ไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปนะครับ ระบายอากาศภายในห้องเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างดีนะครับ มีการติดตั้งครอบไฟหน้าให้นะครับ สีดำไฟตัวนี้ก็จะเป็น multi reflector นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดอัตโนมัติ สำหรับด้านข้างนะครับ มีการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อแม็ก 16 นะฮะยาง Monster AT3 นะครับ ส่วนยางที่ให้ก็จะเป็นยาง Monster นะครับ แม็กของ Oasis ด้านข้างนะครับ มีการติดสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างให้กับคุณลูกค้า ตัวสติกเกอร์นี้ก็จะมีแบบมีลายให้คุณลูกค้าได้เลือกนะครับ มีติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอย นะครับ ฟิล์มเซรามิกติดให้ด้วยนะครับ เลือกระดับความเข้มได้ 40 60 หรือ 80 มีติดตั้งกันสาดนะครับเผื่อช่วงหน้าฝนหรือหน้าร้อนจะได้ใช้งานได้ นะครับเผื่อเช่นหน้าร้อนเนี่ยเราก็สามารถลดกระจกลงมาเพื่อให้อากาศภายในห้องโดยสารระบายออกมาเพื่อถนอมวัสดุภายในห้องสายได้แล้วนะครับ ส่วนหน้าฝนก็กันฝนเข้าห้องโดยสารได้ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมีมาแล้วนะครับ บันไดข้าง จากโรงงานก็มีติดตั้งมาให้พร้อมนะครับ เนื่องจากเป็นรถทรงสูงนะครับลุยน้ำได้เกือบ 80 เซน มีติดตั้ง roll bar เหล็กของ Outlander ให้นะครับ ยึดติดกับตัวรถแข็งแรงทนทานนะครับ ติดตั้งตัวฝาปิดถังน้ำมันให้ ด้านท้ายของตัวรถนะครับ มีติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำให้นะครับแล้วก็มีการติดตั้งตัวสติกเกอร์ตกแต่งฝากระบะท้ายพร้อมสติกเกอร์คำว่า Ranger ตรงตัวอักษรทำเป็นสีดำนะครับ ฝาท้ายนี้ก็ดีไซน์ใหม่มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่ท้ายฝากระบะละนะครับเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน มีเพิ่มเติมเรื่องกันชนหลังนะครับเป็นกันชนเหล็ก พร้อมห่วงลากจูงสีแดงของ Outlander เลย ก็จะได้ความดุดันนะครับ แล้วก็เผื่อคุณลูกค้าใช้งานนะครับก็เหยียบขึ้นไปตรงบันไดได้เลย สำหรับด้านในนะครับมีการติดตัวเบาะหนังให้กับคุณลูกค้านะครับเดิมจะเป็นเบาะผ้าก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ ผู้โดยสารตอนหน้านะครับแล้วก็แผงข้างประตูด้วย เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัว เบาะนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเบาะดู ไม่จืดชืดจนเกินไป สำหรับรุ่น XL Plus นะครับ ก็จะได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน 8.1 นิ้วนะครับ กุญแจรีโมทนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Ford Plus เผื่อเราสั่ง ล็อกรถหรือปลดล็อกจากรีโมทได้ด้วยนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับกับรุ่นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา XL Plus คันนี้นะครับคันนี้ด้วยแคมเปญพิเศษออกรถแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเลยคุณลูกค้าท่านไหนสนใจโทรติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ 099-626-5262 หรือจะเป็น ID Line นะครับ PRASIT 0996265262 ช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับก็รีบโทรมานะครับแคมเปญจำนวนจำกัดผมมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับคลิปหน้ามีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่ามีแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้เรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับขอบพระคุณครับ